ขอบคุณหนุ่มหล่อและสาวสวยมากๆนะครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะ วันนี้จะมาร้องเพลงด้วยกันเหรอคะ
เปล่าเปล่าพี่มายืนเฉยๆ
บ้า ร้องด้วยกันสิ
อ้าว
อ๋อ
ร้องเพลง เอาเป็นว่าเพลงนี้เนี่ยอยากจะร้องมานานแล้วแต่พอดีว่าสาวสวยเขาร้องกับคนอื่นไง
อ่า เออนั่นไง
สาวสวยคนนี้เขาร้องแต่กับคนอื่นกับพี่กับฝูงก็แบบ
นั่นไง
เออ เลยไม่ค่อยอยากร้องเท่าไหร่อะเพลงนี้อะไรเงี้ย
อ๋อ
พอเป็นคน
ก็เก็บมาร้องวันนี
อ๋อ้ โอเคเอาไว้ไปฟัง่กันเลยครับ
เออใช เพลงนี้นะคะเป็นเพลงแทนใจความรู้สึกที่จะร้องให้พี่เคค่ะ <laughs> เป็นพรหมลิขิตที่พี่ชายที่แสนดีคนนี้ค่ะ
โอ้โห
ก็หรือว่าโชคชะตาส่งเราให้เกิดมาคู่กัน ฉันจึงได้เจอเธอบนโลกที่กว้างใหญ่
หรือเพราะความบังเอิญที่ทำให้เราได้รู้ใจ และฉันก็บังเอิญได้รักเธอคนนี้
ก็เหมือนที่ได้บางๆฉันโยงให้ใจได้ผูกพันคิดไม่เพราะอะไรแค่ตาสบตาเท่านั้นก็ซึ้งใจ
ฉันไม่รู้จริงๆเหตุผลอะไรไม่สำคัญ
แค่ใจตรงกันก็เกินพอแล้ว รักเนสรักเนสรู้เพียงเท่านั้น
แม้เราบังเอิญได้พบกัน
หรือฟ้าบันดาลให้พบเธอ
เราโชคดีที่เราต่างคน เจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน ฉันรู้ว่าเธอคืออีกครึ่งชีวิตที่หายไป ฉันว่าเธอเต็มใจคงฉันให้เป็นได้
ฉันรู้เพียงเธอทำให้ฉันสุขใจได้มากมาย รู้ว่าคืออะไรก็เพราะเธอ
ช่วยกันร้อง
คน นี้
เมื่อฉันได้บางๆฉันยอมให้ใจได้ผูกพันคิดไม่เพราะอะไรแค่ตาสบตาเท่านั้นก็ซึ้งใจ
ฉันไม่รู้จริงๆเหตุผลอะไรไม่สำคัญ แค่ เรากันก็เกินพอแล้ว
รักเธอ รักเธอ รู้เพียงเท่านั้นแม้เราบังเอิญได้พบกัน
ฟ้าบันดาลให้พบเธอ
เราโชคดีที่เราต่างคนพบเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน เธอคือคน ที่รอคนที่ใจ ขอมา ฟ้าส่งเธอมาให้ฉัน
ไม่ว่านานเท่าไรก็จะรักเธอ มั่นใจว่าเธอคือคนนั้น
รักเธอ รู้เพียงเท่านั้นแม้เราบังเอิญได้พบกัน
ฟ้าบันดาลให้พบเธอ
เราโชคดีที่เราต่างคนพบเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน โล
ขอบคุณครับพี่รู้สึก
ขอบคุณค่ะ
คือเอาจริงๆพี่ร้องเพลงนี้พี่ชอบแต่ว่ารู้สึกว่าเนสไม่ค่อยอินเวลาร้องกับพี่ว่ะ
เดี๋ยวมา หาเรื่องให้น้องอีกแล้วอิน อินตลอด
อินตลอดอินกับใคร
อินกับพี่เคกันและอินกับทุกคนที่ร้องเพลงด้วยกัน ใช่ค่ะ
ก็บอกกันไปเลยนะว่าอินกับเขาด้วยใช่ไหม
ค่ะ ฮะ เขาไหนเขาทุกคน
เขาทุกคนก็วันนี้เราสองคนดีใจมากๆแล้วก็พี่ไทยพี่หนิมก็ดีใจมากๆอยากจะบอกว่าที่นี่อบอุ่นมากๆให้ความร่วมมือแบบว่าช่วยกันเต้นช่วยกันร้องถ้าเราไม่
ใช่ ค่ะ ใช่
มีคำแบบว่าให้ เขาแบบคิดเนี่ยเขาจะไม่ลุกขึ้นเลยนะเช่นแบบว่า
อืม ใช่ยังไงบ้าง
ถ้าลุกขึ้นขอให้สวยเนี่ย
นานเปล่าลูก
ลุกขึ้นทันที ถ้าบอกว่าถ้าใครช่วยโยก จะขอให้รวยทุกคนโยกแต่ถ้าเราไม่มีประโยคนี้ทุกคนจะนั่งนิ่งๆแล้วปรบมือ <laughs> แต่ก็น่ารักมากๆนะครับผม
ใช่น่ารักมาก วันนี้ตื่นเต้นไหมเราได้มาที่ไหนนะศาลปกครอง
ศาลปกครอง เขาบอกว่าปกติแล้วชีวิตคนธรรมดาถ้าเหยียบศาลหรือเหยียบตารางไม่ค่อยจะดีนะครับ
โอ้โห แต่วันนี้
<laughs> วันนี้เรา
เรายกเว้นค่ะเรามาสร้างความสุขแล้วก็ความสนุกสนานให้กับพี่ๆทุกคนนะคะใช่ค่ะ
ใช่ครับ ขอเสียงปรบมือให้พวกเราอีก4 คนได้ไหมครับขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
นะฮะเดี๋ยวอย่าเพิ่งหายไปจากเวทีนะครับขอเชิญ
เรียนเชิญ ค่ะ